สวัสดีครับ มิตรรักชาวบลิ๊งค์ทั้งหลาย ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างเพิ่งเริ่มต้นเดือนมิถุนายนได้ไม่นานนะครับสงครามก็เกิดขึ้นแล้ว วันนี้นะครับเรากดบัตรรอบแรกของเรานะครับเป็นรอบวีซ่าธรรมดาทั่วไปเราว่าทุกรอบที่ให้กดบัตรอะครับก็มีขั้นตอนที่คล้ายๆกัน เริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับก็คือกดรับบัตรคิวก่อนเริ่มขายหนึ่งชั่วโมงพอถึงช่วงเวลาขายบัตรนะครับก็รอเข้าคิว ตรงนี้นี่แหละที่จะวัดดวงของเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าวิ่งเร็ววิ่งช้าวิ่งนานแค่ไหน หลังจากได้คิวแล้วนะครับก็ต้องยืนยันว่าเราไม่ใช่ robot จากนั้นก็จะเป็นการตอบคำถามนะครับข้อมูลเกี่ยวกับ Blackpink อันนี้ได้คำถามยากง่ายแค่ไหนก็แล้วแต่ดวงเพื่อนๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบลิ๊งค์อ่ะตอบได้แน่นอน หลังจากตอบคำถามเสร็จนะครับเพื่อนๆก็เลือกรอบการแสดง แล้วก็เล็งไปที่โซนที่เพื่อนๆอยากจะไปดูนะครับถ้ากดที่นั่งเดียวอ่ะมันก็จะง่ายหน่อยนะครับอย่างของเรานะครับก็คือตั้งเป้าไว้เลยนะครับว่า วี ไอ พี เท่านั้นนั่งตรงไหนก็ได้นะครับขอแค่มันอยู่ในโซน วี ไอ พี เราก็เลยจะเจาะจงที่โซนสีเทาเป็นหลักนะครับแล้วก็สุ่มๆเลือกที่นั่งได้เลย อันนี้พอดีว่า iPad เพิ่งได้คิวนะครับก็เลยขอเปลี่ยนมันจะได้กดง่ายๆเพื่อนๆลองสังเกตช็อตนี้ดีๆนะเราสะดุ้งเลยอ่ะเพราะอยู่ดีๆอะครับเราก็กดได้บัตร วี ไอ พี แล้วเนี่ยก็ยังงงๆอยู่นะครับว่าเอ้ยจริงหรือเปล่าแต่ในที่สุดก็ได้จริงๆอะครับดีใจว่าใครกดยังไม่ได้กดต่อไปนะครับเราใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าจะจิ้มที่นั่งนี้ได้